Hi everyone, welcome back to my class. เอ่อ present simple นะคะ จริงแล้วความเป็น present simple ก็คือ เราเอาไว้พูดเกี่ยวกับประโยคที่เป็นเรื่องของปัจจุบันนะคะก็จะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความเป็นจริงในโลกนี้นะคะ อย่างเช่น uh, the sun rises in the east, the sun sets in the west คำที่ตามหลัง sun ก็คือ verb ก็คือคำกริยานั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่าครูมีการเติม s นะคะ ไปดูอีกประโยคหนึ่งค่ะ ในรูปนี้เขาบอกว่า he wakes up at six thirty a m every day มีการเติม s ด้วยนะคะ นี่แหละคือหัวใจสำคัญของประโยคของ present simple เลย อะไรที่จะบ่งบอกถึงความเป็น present simple ได้นอกจากความเป็นจริง หรือความเป็นปัจจุบันแล้ว ก็คือ adverb of frequency frequency เนี่ยนะเขาบ่งบอกถึงความถี่ อย่างเช่นคำว่า always always เนี่ยนะแปลว่าตลอดตลอดไป หรือจะเป็นคำว่า usually usually ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ก็คือบ่งบอกถึงความถี่ในการกระทำนั้นๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ often ต่อมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ sometimes ซึ่งแปลว่าบางครั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ occasionally หรือจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ seldom ตั้งแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์สีแดงลงมาจนถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ มันความถี่ของมันก็จะน้อยลง เช่น I never go to Switzerland ฉันไม่เคยไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลย ก็คือ never ก็คือไม่เคยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์นั่นเอง การสร้างประโยคก็คือจะมีการใช้ subject แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่ง ซึ่ง verb ช่องที่หนึ่งจะต้องมีการเติม s กับ es ด้วย ทีนี้เราเราจะรู้ได้อย่างไรว่าตอนไหนจะเติม s es หรือตอนไหนจะไม่เติม ตอนไหนจะใช้แค่ verb ช่องที่หนึ่ง ก็คือเราจะใช้ verb ช่องที่หนึ่งโดยที่ไม่ต้องมีการเติม s es ก็ต่อเมื่อ อ่า หนูเห็นไหมคะ we we คือประธานที่มีหลายคน เพราะฉะนั้นประธานมีหลายคน เพราะฉะนั้น verb อันนี้ก็ไม่ต้องเติม s หรือ es ใช้ verb ช่องที่หนึ่งได้เลย ก็คือ we often have lunch at luxury restaurant every time we want ความหมายก็คือว่าเราเนี่ยนะคะมักจะไปทานอาหารกลางวันกันที่ร้านอาหารที่หรูหราในทุกๆครั้งที่เราต้องการนั่นเอง อันนี้คือประโยคนี้นะคะ เป็นประโยคของ present simple เพราะในเรื่องของความหมายก็คือเป็นการบอกว่าในทุกๆครั้งที่เราต้องการเนี่ยนะ เราก็มักจะไปทานอาหารกลางวันที่ร้านอาหารที่มันหรูหรานั่นเอง ก็คือ keyword ตัวหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือเป็น adverb of frequency ที่เราเรียนไปก็คือคำว่า often ที่แปลว่ามักจะนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น verb เราก็ต้องใช้ verb ช่องที่หนึ่ง เพราะมันเป็นเรื่องราวของความเป็นจริงที่เป็นปัจจุบันนั่นเอง ต่อไป ต่อไปนะคะ ในเรื่องของการใช้ verb ที่มีการเติม s กับ es บ้างแล้ว ทีนี้มันเป็นอย่างไร อย่างเช่นคำว่า Jeffy always drinks cola at afternoon. Jeffy นั้นดื่มโคลาตลอดเลยในตอนบ่าย เจฟฟี่มีกี่คนในประโยคนี้ มีแค่คนเดียว เพราะฉะนั้นถ้าหากประธานมีแค่คนเดียว verb ก็ต้องเติม s หรือว่า es ทำไมต้องเติมคะ มันคือกฎทางไวยากรณ์นะคะ ต่อไป อ่ะ อันนี้คือการเติม s แล้ว ต่อไปเติม es ล่ะ s กับ es เราเติมเหมือนกันก็คือว่ามีประธานแค่คนเดียว เราก็จะเติม s กับ es ที่คำกริยานะคะ uh, Lucius never watches comedy movie. Lucius นั้นไม่เคยที่จะดูหนังตลกเลย อ่ะ อันนี้แหละเราจะเติม es นะคะ อันนี้เราเติม es ที่คำว่า watch เพราะ watch เนี่ยนะมันลงท้ายด้วย ch ถ้าลงท้ายด้วย s O X C H S H O เราจะมีการเติม es ซึ่งเดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะ เป็นไงบ้างคะ เข้าใจไหมเอ่ย ถ้ายังไม่เข้าใจหรือมีอะไรที่มันสงสัยหรือมีข้อสงสัยที่ยังไม่เก็ตสักที นักเรียนสามารถถามครูได้เลยนะคะ ใน inbox ของ H P A T I School ได้ตลอดเลยนะคะ
You gotta keep that shine on top, yeah. On top, yeah. On top, yeah. And even if the sun goes down on you.